สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราอยู่ในแบบอะไรเอ่ย
เออ แบบ obby
Obby ไอ obby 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 กี่ด่าน
5,100 stage
5,100 stage เราไปเล่นกันเลย
ไปกันเลย 5,000 stage ถือว่าง่ายไหม
ไม่
อ่ะ ขึ้น
เรามาดูกันว่าคลิปจะจบด่านไหน
แต่มันง่ายอยู่นะ ทุกๆอันที่เราเหยียบไปมันจะเป็นขึ้นเลขตลอดเลย
อ๋อเหรอ
อ่ะ ไม่เห็นไหม อย่าเหยียบสีขาว
อย่าเหยียบสีขาว
โอ้โห ตุ๊บ
แต่ว่าจะไม่ตัดต่อนะ แต่ว่าเราจะใส่แค่ เกอย่างเดียว
ตุ๊บ ชุบปา ชุบไป
โอ้ยชุบปลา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 
ตก
save ให้ไหมเนี่ย
ไม่ save อ่ะ save save นายไปไหนแล้วว่า
เรารอที่ 50นะ51 51
เราจะ50หรือ51
51นี่คือ51 52 5
ตูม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 
นี่เพื่อนผมนะครับ
ตูม
เพื่อนผมอยู่นี่ ไม่รู้ อยากรู้ไหมครับว่าทำไม ทุกคนเคยกดติดตามช่องชิต้า X9 หรือเปล่า ถ้าคุณเคยกดตามช่องชิต้า X9 คุณจะเจอ ชิต้า คุณจะเจอเพื่อนผมในแบบนี้ reset ขึ้นหน้าเหรอ
ไม่เป็นไร
อยู่ตรงไหนวะ
ถ้านายตกลงไปในกดลูกศรน่ะ
กดลูกสวน
นายอยู่ด่านไหนแล้ว
ชีโต๊ดอยู่ไหน
นายอยู่ด่านไหนแล้วเนี่ย
ชีต้า
เราใกล้ถึงด่าน100แล้ว
ว้าวว้าวว้าว
ตูม ไอ้ ดีนะเราวาร์ปขึ้นมาทัน
ตื้อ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  ตื้อตื้อตื้อ
นายก็กดลูกศร
เราไม่ได้กดลูกศรเรากด reset รัวๆ ผมมาถึงที่คิว100แล้วครับ
เฮ้ย
101 102 103 104โอ้ย เกะ
เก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  เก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 
โอ้ ตอนเรา CapCut นี่เราจะแบนคำว่าเกย์ดีไหมเนี่ย
<laughs>
ไม่เอาดีกว่า เกลียดแบน
โอ้ยนาย
120 121 122 123 124 126 กูเป็น126
สะพานกระจกตึ๊ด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 
126 27 28 29 30 31 31 32 33 34 3
โอ้ยยาก ได้35ไก่
แต่ว่าเราจะจบคลิปตรงกี่ด่านเดียว
ไม่รู้อะ
โอ้โห
โอเค
มันไม่ยากเลย
มันไม่ยาก
แต่ว่าคนสร้างอ่ะ มันทำไมมันสร้างได้วะ
มันสร้างมา5,000ด่านนะนาย เย่เย่
ว้าวว้าวว้าว ผมเกือบแล้ว ผมเกือบแล้ว ผมเกือบแล้ว
เราจะเล่นไปเรื่อยๆ
เอาเหรอ นายจะไม่รอเราเลยเหรอ
ใช่
โอ้
งั้น อ่ะ
นายไม่รอก็ได้ ไม่ต้องรอก็ได้
ได้172ยากนะ
อือหือ โอเคทุกคน ในด่านไหนแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะจบคลิปด่าน200นะ
นายสีเขียวจะหายนะ
อะไรอ่ะ
ไอ้สีเขียวตรงด่าน179อ่ะที่มันไม่ใช่สีขาวๆอ่ะมันจะหาย
หรอ งั้นเราจบคลิป200ด่าน งั้นเราจบคลิป ด่านที่200นะ ชิต้า
โอเค ว้าย นายรอเราด้วย
มาเร็ว
ใช่ บางโต ไม่ด่าน196 169หนู
โอเคครับทุกคนงั้นขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะ
ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ งั้นเดี๋ยวมีต่อ EP 2ไม่ต้องเสียใจหรอกเรา เดี๋ยวเราจะทำต่อ EP 2นะ สวัสดีครับ